ครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ หน้าป๊อก พบหน้าผมเจอหน้าผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว นอกจากเอาของดีๆของใหม่ๆมาแนะนำให้ใช้กันนะครับ วันนี้ก็นี่เลยครับเจ้า Phottix สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหน้าป๊อก พบหน้าผมเจอหน้าผมก็ไม่มีอะไร นอกจากว่าจะมีของดีๆของใหม่ๆมาแนะนำให้ใช้กันนะครับ วันนี้ก็นี่เลยครับ เป็นแฟลชรุ่นใหม่ เป็นแฟลชหัวกล้องนะครับ รุ่นใหม่จาก Phottix สำหรับแฟลชรุ่นนี้นะครับ ทาง Phottix ใช้เวลาพัฒนามาเป็นเวลากว่า 2 ปี กว่าเขาจะเอาออกมา สู่ท้องตลาด ก็ พัฒนาจนมั่นใจแล้วว่าสินค้าของเขาดีจริงๆ ฟังก์ชันอะไรทั้งหลายแหล่ ก็ สมบูรณ์และเพียบพร้อมนะครับ ก็สินค้าภายใต้แบรนด์ Phottix นะครับ ก็มั่นใจได้ในคุณภาพอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าในกล่องเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง หน้าตาของเจ้า Phottix Mitros เป็นยังไงครับ เอานะครับ ก็ถึงเวลา แกะกล่องกระเทาะเปลือกกันแล้วนะครับ ว่าภายในของเจ้า Phottix Mitros ในกล่องเนี้ย จะมีอะไรมาบ้างนะครับ เป็นเงา ครับหน้าตาเป็นไงบ้าง ในถุงนี่มีอะไรบ้างครับ นี่ก็เป็นใบแมนนวลนะครับ สาย ตัวนี้ก็จะเป็นสายซิงค์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ต่อ ตัวนี้ก็คือเป็นคู่มือนะครับ เขาจะเป็นไฟล์ใส่มาให้ใน ตัวสำรองข้อมูลตัว thumb drive เนี่ยนะครับ นี่ก็ นี่ครับ ข้างกล่อง ก็จะมีสายอีกหนึ่งเส้น นี่ครับเป็นสาย USB นะครับ นี่กระเป๋าก็ งานดูดีมากเลยนะครับ ที่คล้องเข็มขัด มีหูหิ้ว นะครับ ด้านข้างก็สามารถใส่ของได้อีก ใส่การ์ดใส่อะไรก็ได้นะครับ มาดูข้างใน เอ๊ะ อะไรขาวๆ แวบๆ ครับ มันคืออะไรเอ่ย มันคือแผ่น diffuser ใส่หน้าแฟลชนี่เองนะครับ นี่ครับ ก็แถมมาให้ในกล่อง แล้วก็มี ฐานวางแฟลชนะครับ ระบบ ล็อกก็เป็น มีซีลกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ปุ่มก็เหมือนปุ่มฟังก์ชันทั่วไปซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีการใช้ ในวิดีโอถัดไปนะครับอันนี้ก็เรามาดูกันก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ก็มีปุ่มโหมด ปุ่ม Custom Function นะครับ ปุ่มซูม ตัวนี้ก็เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ Ready นี่ก็ปุ่ม Test นี่ก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ หน้าจอ ครับด้านข้างมีอะไรบ้าง เห็นไหมครับตรงนี้เขียนว่า Sync กับ USB ลองแกะดูนะครับ Sync ก็คือไว้เสียบสาย Sync นี่ครับ นะครับส่วน USB เนี่ย คือไว้ใช้ในกรณีที่ทาง Phottix เขาเมื่อเขามีอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรเขาก็จะส่งลิงก์ส่ง อะไรต่างๆมาให้นะครับก็ติดตามข่าวสารทางหน้าเว็บไซต์ procolorlab.com หรือตามหน้า Facebook นะครับ ProcolorLab Thailand ครับ ส่วน อีกอันนี้ก็คือ นี่ครับ เป็นช่องเสียบไว้เสียบต่อ external battery ไว้เวลาใช้พ่วงแบตเตอรี่ภายนอกนะครับเหมือนพวก power pack ขั้วที่ให้มาตอนนี้ก็คือเป็นขั้วของ Nikon เขาก็เลยให้อะแดปเตอร์แปลงมาเผื่อบางคนมีใช้ Canon อยู่แล้วอาจจะมีสายพวกนี้อยู่ก็มีอะแดปเตอร์แปลงมาเป็นขั้ว ของ Canon นะครับเนี่ยนะครับก็มีไฟ มีตัว slave ตาแมวก็อยู่บริเวณนี้ครับ ถ่านนะครับ ถ่านก็ใช้ เป็น 2A 4 ก้อนนะครับจะใช้ถ่านชาร์จหรือว่าถ่าน alkaline ก็ได้นะครับ วัสดุที่ใช้ทำนี้ก็ค่อนข้าง เนียบมากนะครับ ดูเนียนมาก ตรงด้านข้างเนี่ย แฟลชสามารถก้มได้ลงไปต่ำกว่าระดับปกติอีก 7 องศาเพื่อไว้ใช้ถ่าย macro ในกรณีที่แฟลชติดหัวกล้องนะครับ หมุนได้ รอบตัวนะครับ 360 องศาครับ นี่เลยครับ หมุนได้รอบตัวเลยครับ ด้านหน้าก็จะมีเบลการ์ดแล้วก็มีตัวเลนส์ขยายแสงนะครับ ไงครับ วิธีใส่ตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ อยู่ละ ก็จะเป็นสลักเกี่ยวอยู่ ด้านข้าง อย่างเงี้ยแหละครับ ครับอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาในกล่องนะครับ ครับเป็นไงครับ สำหรับ Phottix Mitros ได้แกะกล่องกันให้ดูแล้วว่ามีอะไรหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้เอามาแนะนำให้รู้จักกันก่อนคร่าวๆครับผมไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าในวิดีโอที่แนะนำฟังก์ชันวิธีการใช้งานของ Mitros นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ